สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปแจกสูตรนะครับผมอ้างอิงว่านะครับสูตรที่แจกนี้ จะมาชนบนหรือล่างของเลขนาคราชและก็ของ อาจารย์ให้รวยนะครับผม เลขนาคราชก็ทำแจกสูตร2สูตรนะครับผมนะครับลงให้ชมนะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ สูตรนี้ก็เป็นแจกสูตรสูตรแรกนะครับผมสูตรแรกที่นำไปเทียบนะครับ เน้นล่างนะครับผมเน้นล่างกันบนนะครับผม นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดู แจกสูตรกันเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม มาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เลขราชเน้นไปที่ล่างนะครับ เน้นไปที่ล่างก็นะครับผม ก็จะไปทำสูตรล่างนะครับ ที่จะแจกสูตรล่างกันบนนะครับ ตรงนี้ก็ล่างกันบนนะครับผม 3x x 3 4x x 4นะครับผม นะครับ มาดูครับว่ามันจะชนตัวไหนอย่างไรนะครับผม FC นะครับ ชนแล้วจะมาไม่มาอย่างไรนะครับผม นะครับ เอามาเพื่อนะครับผม นะครับ เพื่อให้ดูว่านะครับผม อ้างอิงว่า นะครับ จะมาล่างจริงไหมนะครับผม เมื่อมาชนกันแล้วจะมาหรือเปล่านะครับผม มาดูครับ เลขนะครับ เลข นาคราชนะครับผม วันที่ 28 นะครับผมกพ68นะครับผม แจกสูตรนะครับผม นะครับ เลขราชวาง ยังไม่ได้วางคำเตือนนะครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูแนวแจกสูตรกันเลยนะครับ แนวทางแจกสูตรนะครับ ลาวพัฒนานะครับผม แนวพัฒนานะครับผม เน้นล่างนะครับผม นะครับผม กันบนนะครับผม นะครับผม ผลที่ออกนะครับผม นะครับเลขราชจะทำให้ชมเลยนะครับผลที่ออก อะไรวะจำไม่ได้แล้ว ผลที่ออก24นะครับผม24 8 9 9 4นะครับ ต้องอ้างอิงไหมครับต้องทำให้ดู กี่งวดไหมครับผม4นะครับ ต้องทำให้ดูไหมครับหรือว่าทำอันเดียวนี่ นะครับ เดี๋ยวนะครับเลขราชหาสูตรก่อนว่า นะครับ -1 -1คือตัวไหนนะครับผม นะครับ จะได้ไม่ต้องทำย้อนนะครับ -1 นะครับผม ในเราดูแป๊บหนึ่งนะครับ FC ใจเย็นนะครับ เพราะว่าเลขเราเขียนไปแล้วก็นะครับ ให้ดูว่า มันมาอย่างไรนะครับ สงสัยต้องได้ย้อนให้ดูนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวนะครับ ไม่ต้องย้อนครับผม มีแสดงให้ดูอยู่นะครับไม่ต้องย้อนนะครับผม นะครับ -1นะครับผม ตัวนี้นะครับ FC ครับให้ครับผม นะครับ เลขราชบอกว่าเน้นบนกันล่างเพราะฉะนั้นนะครับ แต่ตอนนี้มันกลับลงมาบน2งวดแล้วนะครับล่าง2งวดแล้วนะครับผม นะครับผม ก็จะทำเป็นนะครับผม งวดนี้นะครับจะทำเป็นล่างนะครับผม นะครับ นี่ครับจะทำเป็นล่างนะครับ FC นะครับ นะครับผมถึงกันบนไว้นะครับผมเพราะเป็นสูตรเน้นบนล่างกันอยู่นะครับบนกันล่างล่างกันบนอยู่นะครับ มาบน4ครั้งมาล่าง4ครั้งตั้งแต่งวดวันที่58 87นะครับผม นะครับเอาละครับไม่ต้องย้อนนะครับทำให้ดูแล้วนะครับโชว์ให้ดูแล้ว ก็มาดูครับ แม่สูตรนะครับผมใช้หน่วย-1นะครับหน่วยบน-1นะครับหน่วยบน-1ครับ หน่วยบน-1 4 -1เหลือ3นะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ ก็จะวินให้เลยนะครับผมวินให้เลย3 4 3 5นะครับผม3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8นะครับ นะครับ5 6 5 7 5 8 6 7 6 8 7 8ครับนะครับ ล่างนะครับผม เน้นล่างของเลขนาคราชนะครับผม มี1 2 3 4นะครับเด่นนะครับอันเดียวกันเลยนะครับผม เด่นรูดล่างนะครับ เด่นรูดนะครับ ล่างกันบนนะครับผม นะครับ ถึงแม้สูตรนี้จะเป็นสูตรบนล่างนะครับแต่งวดนี้เลขราชคิดว่ามาล่างครับผมนะครับ ก็จะนะครับผม วางไว้ก็คือ1นะครับรูด1 2 3 4 1 2 3 4นะครับผม ก็จะทำแพทเทิร์นไว้นะครับ 1x นะครับเพิ่ม ทำตัวนี้เพื่อจะไปอ้างอิงสูตรที่เลขราชทำให้ดูนะครับตรงนี้เป็นแจกสูตรนะครับว่ามันชนตัวใด นะครับ กรุณารับฟังด้วยนะครับ FC นะครับเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผม เลขนาคราชพยายามที่จะนะครับผมนำมาคัดสรรเอามาเสิร์ฟให้นะครับผมให้กับ FC ทุกท่านนะครับด้วยความจริงใจนะครับผม นะครับ ด้วยความจริงใจจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นรบกวนฟังด้วยนะครับผม บางครั้งเลขราชก็คิดว่าท่านไม่ฟังนะครับรูดผ่านเอาแต่ตัวเลขนะครับพอนำไปใช้งานแล้วนะครับผม นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมที่เข้ามาแล้วก็ออกไป ทั้งๆที่ตัวเลขมันก็เข้านะครับผมแต่ที่เข้าออกไปนั้นครับผมเพราะว่า นะครับ เข้าใจครับว่า ไม่มีเวลาดูหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับพอรูดข้ามไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ฟังอธิบาย พอนำไปใช้งานนะครับพอนำไปใช้งานก็เกิดสภาวะที่ว่า เอ๊ะมันไม่ถูกทำไมคนอื่นเขาถูกก็เพราะไม่ฟังครับโดยส่วนมากเกิดจากกรณีที่ไม่ฟังนะครับ เลขราชไม่ได้ว่าใครนะครับเลขราชพยายามที่จะพูดให้ฟังว่า นะครับถ้าเรานะครับด่วนได้ใจเร็วนะครับผมไม่ฟังนะครับเอาแต่ตัวเลขโอกาสที่จะพลาดนั้น ก็มีเยอะครับเพราะว่าในส่วนที่ขณะที่เขาเขียนอยู่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สำนักใดท่านใดก็ตาม เขาจะพูดไปด้วยครับ พูดอธิบายว่าความน่าจะเป็นเพราะคนทำตัวเลขนะรู้ว่าความน่าจะเป็น แต่ไม่รู้แค่ว่าตัวใดจะออกกันเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น พอไม่รู้ตัวใดจะออก ถึงได้เอามาทำให้ดูนะครับแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกัน เราต้องอาศัยว่า อาจารย์ทุกสำนักที่ท่านให้นั้นนะครับ ท่านวิเคราะห์อย่างไรนะครับผมตัวเลขเป็นอย่างไรนะครับอย่างตรงนี้นะครับคลิปนี้ที่แจกสูตร1กับ2ไม่มีเห็นไหมครับ ก็จะไปชน3กับ4ตรงนี้ครับผมนะครับชน3กับ4ตรงนี้เห็นไหมครับ3กับ4นะครับ นี่ครับเลขลัดวงไว้ล่างนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะวงไว้ล่างเหมือนกันครับ นะครับล่างกันบนนะครับผมนะครับ แต่เน้นไปที่ล่างนะครับผมเน้นไปที่ล่าง นะครับทีนี้มันก็จะมาชนที่3 4นะครับในสูตรนี้ เราก็จะเห็นชัดขึ้นว่าความน่าจะเป็นของล่างคือ3กับ4นะครับ เนี่ยครับผมบอกให้ฟังนะครับ แต่จะมาแบบไหนนะครับเราก็มาไล่ดูสูตรกันที่มันชนกับสูตรนะครับสูตรหลักตัวนี้เป็นแจกสูตรนะครับผม นะครับ เลขแรกก็จะยกมาติดที่ติด3กับ4นะครับ ที่ติด3กับ4นะครับเลขราชก็จะเขียนว่านะครับรูดนะครับ รูดล่างนะครับ นะครับรูดล่างนะครับตรงนี้กันบนนะครับแต่ว่าเน้นลงมาคือรูดล่างนะครับ3กับ4จากตรงนี้นะครับผม นะครับ3กับ4ก็จะวาง3ครับ จะดึงมาแค่นะครับผม3กับ4นะครับ เอาละครับตรงไหนที่มันติดบ้างเลขลากไม่ลากนะครับเลขลากจะวง ลากดีไหมครับ เพราะถ้าวงเดี๋ยว FC จะงงตอนที่แจ้งผลออกนะครับ เอาติด3ติด4นะครับ ก็จะเหลือ9ตัวตรงนี้ นะครับ จาก15ชุดก็จะเหลือ9ชุด ใน9ชุดนะเลขลาดว่ามันไม่เยอะแล้วครับแต่ว่านะครับผม ที่ทำคัดให้อีกนี่เป็นความชอบส่วนตัวที่เป็นคนทำสูตรแล้วนะครับผมมองเห็นว่า ตัวใดมันน่าจะมามากกว่านะครับผม นะครับ ครับผมเลขราชจะยกลงมาทั้งหมดนะครับผมที่เป็น3กับ4นะครับ นะครับ นะครับ4ก็เป็น4 5นะครับ4 6 4 7 4 8นะครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับผม ยังไม่จบนะครับ FC ต้องย้อนไปดูคลิปแรกนะครับผมคลิปแรก ที่เลขราชทำไว้นะครับตรงนี้คือแจกสูตรต้องไปอ้างอิงตัวนั้นว่า เทียบเคียงดูว่า มี3กับ4เป็นไปชนตัวไหนเลขใดนะครับ แค่นำลงมาเสนอคือ2สูตร ถ้าคนทำตัวเลขเขาจะมีสูตรอยู่หลังบ้านนะครับว่ามากกว่า2สูตรอย่างแน่นอนนะครับผม ทีนี้นะครับผมเมื่อได้ตัวนี้นะครับผม เลขนาคราชก็นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ FC นะครับ เลขนาคราชก็จะจดตรงนี้นะครับ ของวันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานที่ลงไปให้นะครับ ก็จะจดลงไป มีตัวไหนครับ3กับ4นะครับ นะครับ นะครับ3 3 4 4นะครับ ก็จะมี3 4 3 2นะครับ เอาทั้งหมดเลยนะครับผม เอาทั้งหมดเลย1 3นะครับเดี๋ยวเรามาดูมันชนตัวไหนนะครับ1 3นะครับผม1 3 2 3 3 4 3 5 3 7 3 4 3 5 3 7นะครับผม4 7 4 7เป็นเลข4นะครับ1 4นะครับ2 4นะครับ นะครับผม มันเป็นตัวกลับนะครับเลขลัดไม่ลงให้นะครับเอาลงไปเลยครับ4 3นะครับ นะครับผม4 5 4 7นะครับ นะครับจริงๆได้เลข9ชุดนะครับแต่เลขลัดกลับให้เลยตรงนี้นะครับทีนี้ย้อนกลับมาดูแจกสูตรครับ นี่คือสูตรอ้างสูตรที่เป็นแม่สูตรนะครับที่ลงใน YouTube ใน วันที่คลิปแรกนะครับ มาดูแจกสูตรครับผม ชนเป็นตัวไหนครับเราก็จะเอาตัวนี้มา ดู นะครับผม3ครับชน3 4ไหมครับชนไปที่3 4ตรงนี้นะครับผม นะครับ35ชนไหมครับ35ก็ชนนะครับ37ชนไหมครับผม37ก็ชนนะครับ นะครับผม นี่ครับผมที่ทำให้ดูก็แบบนี้นะครับ13ไม่มีนะครับ13ไม่ชน23ไม่ชนนะครับ มาดู4ครับ14มีไหมครับ14ไม่ชนนะครับ24ไม่ชนครับ43ก็คือตัวกลับที่เลขลักกลับให้ตรงนี้นะครับ45ครับ45ชนนะครับผม นะครับ47ครับ47ชนนะครับ นะครับ จะเหลือเลขทั้งหมดอยู่แค่6คู่เน้นนะครับ6คู่เน้นนะครับผม FC นะครับ เลขราชก็จะ มาร์คให้เลยนะครับทีนี้ตามนี้เลยนะครับ FC ตามที่ขีดปากกานะครับ43ขออภัยครับ43 37 นะครับ35 45นะครับผม46 47ใช่ไหมครับผม43 45 47นะครับ47นะครับนี่ครับ นะครับ43เนี่ยมันเป็นตัวกลับแล้วนะครับผม นะครับ นะครับเลขลัดนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัวอย่างนี้นะครับผม <coughs> นี่ครับ F4 ที่บอกว่าทำไมต้องแจงนะครับแจงเพื่ออ้างอิงนะครับ นะครับแจกสูตรจะไปชนกับสูตร ล่างเน้นบนนะครับเน้นล่างกันบนนะครับ ชนที่3 4 4 3นะครับ นะครับ3 5 4 5 4 7นะครับ3 5 4 5นะครับผม37นะครับ แล้วก็47ตรงนี้นะครับผม นะครับ47ตรงนี้ นะครับผม นี่ครับ ทีนี้วางรูดมาฟังเลขรหัสอธิบายครับผมนะครับ นะครับเราจะเห็นว่านะครับผม นะครับ จะเห็นว่า นะครับ วางรูดไว้นะครับมีตัวรูด1 2 3 4นะครับล่างกันบน นะครับ ไม่ชนกันนะครับไอ้ที่ชนก็คือรูด3กับรูด4เพราะฉะนั้นเน้นไปที่3กับ4 3ก็มีอยู่แค่3คู่เจาะนะครับผม3 4 3 5 3 7 4ก็มี4 5 4 7นะครับผมนะครับ4 3เป็นตัวกลับไปแล้วนะครับผม เมื่อย้อนกลับมาดูตรงนี้ครับคลิปแรกนะครับคลิปแรกนะครับ ก็จะมาชนกันที่43กับ45 47นะครับผม43 45 47นะครับผม นะครับ43 45 47นั่นก็จะติดดาวไปที่43 45 47นะครับผม ถูกไหมครับ F4 นะครับ37มีไหมครับผม37ก็มีนะครับผมเลขราชไม่ได้ยกลงมานะครับ37ก็มีนะครับ37 35นะครับผม37 35นะครับ เพราะนั้นเท่ากับว่านะครับเลขทั้งหมด6คู่นี้นะครับผม43 34 35นะครับผม45 37 47นะครับผม ชน2สูตรนะครับ6คู่นะครับ นะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ก็มาดูสรุปนะครับผมทีนี้ครับสรุป นะครับผม ผลออกนะครับ เลขรหัสนะครับผมจะอ้างอิง บนและล่างไว้ให้นะครับ แต่ก็ต้องกันบนกันล่างด้วยนะครับ ตัวนี้แยกให้แล้วไม่ใช่ว่านำไปใช้งานก็เอาแต่ล่างอย่างเดียวนะครับ เราก็เน้นล่างกันบนนะครับ ผมตามที่เลขรหัสเขียนนะครับรูดล่างกันบนนะครับผม นะครับ FC เอาละครับผมนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับผมเลขรหัสขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม สวัสดีครับ